ทำการบ้านส่งอาจารย์หรือยัง
ยังเลยค่ะ ที่อาจารย์ส่งในลิงก์
นี่ไงงาน
ค่ะมีคณิตกับมีคณิตกับภาษา
หนูกำลังเริ่ม
งานอีกด้วย
อังกฤษนะ
ปกครองอ่ะ
อังกฤษทำยัง
โหลดโทรศัพท์ไงในเครื่อง
เหม็น
เธอ ทำไมมาดูดบุหรี่ตรงนี้
ไม่เห็นเป็นไรเลยหอมจะตาย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปไปพวกเราลุกเลยไป
ไม่ไหวเหม็นปะคะ
อ้าว จะไปไหนกัน
แต่เราจะไม่อยู่ไม่นั่งแล้วตรงเนี้ย
ไม่ไหวไม่ไหว เหม็น
มันเหม็นบุหรี่มาก
นี่เขาไปไหนกัน
นั่นน่ะสิ
หอมให้เราบ้างดิ
นักศึกษาคะ สูบบุหรี่ในสถานศึกษาไม่ได้นะคะ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ แค่บุหรี่ไฟฟ้าครับ
บุหรี่ไฟฟ้า และบุหรี่มวนก็ไม่ได้นะคะ
ครับครับอาจารย์
โอ้อาจารย์
อย่าให้เห็นอีกนะคะ
ครับครับครับ
สวยดี
ทำสีเล็บ สวยไหม ใบไม้เลย
เธอพวกเธอเขายังไม่เลิกดูดกันอีกเหรอ
เธออย่าไปยุ่งกับเขาเถอะ
ไม่ได้ต้องไปบอกหน่อยแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ก็มาว่า เดี๋ยวอาจารย์ก็มาเห็น
ไปเร็ว
เพิ่งซื้อมานะเนี่ย
พวกเธอยังไม่เลิกดูดกันอีกเหรอ เนี่ยดูซิดูดจนตัวดำกันหมดแล้วเนี่ย ตัวดำปากดำน่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยหอมจะตาย
เนาะ
เออ
หอมจะตาย
อืม
ก็แล้วแต่นะ พูดไม่ฟังไปกันเถอะพวกเรา
สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกๆท่านนะคะ โอ้วันนี้มากันเยอะนะคะ มากันเต็มห้องพร้อมเพรียงกันเลยนะคะ แต่เอ๊ะ อาจารย์ดูแล้ว ยังมีขาดอยู่ คนหนึ่งนะคะที่ไม่มา พอจะทราบกันไหมคะว่า เขาเป็นอะไร
อ่าเห็นเห็นเพื่อนบอกว่าไม่สบายครับผม
ไม่สบายเป็นอะไรพอจะรู้ไหมคะ
เห็นว่าปวดหัวครับ
ถ้างั้นเราคงจะต้องได้หาเวลาไปเยี่ยมเขาแล้วนะคะ
ได้ครับ อาการเป็นไงบ้างอ่ะ
คุณหมอบอกว่าดีขึ้นแล้วครับ
หมอบอกว่ายังไง
คุณหมอบอกว่าเส้นเลือดในสมองตีบครับ
โชคดีนะที่มาโรงพยาบาลทัน
หายไวๆนะคะ เดี๋ยวกลับไปเรียนด้วยกันนะคะ
เย้ต้องกลับมาแล้ว
เป็นไงบ้าง
ครับหายดีแล้วครับ
ดีดีกลับมาเรียนด้วยกันไปไปเรียนด้วยกัน
ไปเรียนด้วยกันไปเรียนนะครับ
ตองเป็นไงบ้างหายดีแล้วเหรอ
หายดีแล้วครับครับ
อุ๊ยมาเรียนด้วยกันมาเรียนด้วยกัน
ยินดีด้วยนะเพื่อนนะเฮ้ยเป็นไงบ้างหายดีแล้ว
ครับ หายดีแล้วครับครับ
โอเค
ยินดีต้อนรับกลับมาเรียนอีกครั้งนะคะ
ครับ
หายแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นไหมคะว่าบุหรี่มีโทษกับพวกเรามากมายขนาดไหน วันนี้อาจารย์ก็จะมาเล่าถึงโทษของบุหรี่ไฟฟ้า ให้พวกเราฟังกันนะคะ บุหรี่ไฟฟ้าถ้าถ้าใครมีไว้ในครอบครองก็จะมีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินห้าปี ปรับสี่เท่าของราคาพร้อมกับภาษีที่ไม่ได้จ่ายนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่สูบในที่สาธารณะ ก็จะถือว่าฝ่าฝืนกฎหมายมาตราที่ สี่สิบสอง ตามพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ นอกจากมีโทษทางกฎหมาย แล้วยังมีโทษต่อร่างกายของเราด้วยนะคะ ในบุหรี่ไฟฟ้าก็มีสารนิโคตินและสารพิษอื่นๆอีกนะคะ ก็บุหรี่ไฟฟ้ามันก็มีโทษเท่ากันกับบุหรี่มวนนะคะ ควันบุหรี่ก็เข้าสูดเข้าไปก็จะทำให้เป็นโรคแล้วก็จะต้องเจ็บป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเหมือนเพื่อนของเรานะคะ ต่อไปนี้ก็ห้ามสูบบุหรี่กันนะคะ ทั้งสถานศึกษาและสถานที่ราชการห้ามสูบโดยเด็ดขาดนะคะ
วิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร ขอต่อต้านยาเสพติดทุกประเภท